สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผมก็วันนี้เป็นรายการวิเคราะห์บอลเนาะก็จะมา วิเคราะห์นะครับผมนะก่อนเกมครับแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับผมปรบมือ อุ้ยเสียงดังมากเลย <laughs> ก็ นะครับแป๊บนึงนะปรับไมค์ก่อน โอเค ก็วันนี้ก็คือคืนนี้แหละถูกแล้วนะครับวันที่13เนาะก็เป็นตี 2ก็คือถ้าเอาตามหลักแล้วก็คือเป็นวันที่14เป็นเช้าวันที่14แต่ว่าในความที่เราเป็นประเทศไทยเนาะเราแบบดูก็แบบเป็นตอนกลางคืนน่ะกลางคืนวันที่13นะครับผมนะซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ไอ้กลางคืนกลางวันอะไรเนี่ยเช้าจะอะไรไม่ต้องจำเป็นต้องพูดนะผมเรามาเข้าเรื่องดีกว่า ก็ แมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมนะก่อนเกมนะครับแมนยูก็ยังอยู่ที่5เหมือนเดิมนะครับแต่ครับแต่มีแต่เนาะก็แมนยูนั้นนะครับ อยู่ที่5ตามหลังเลสเตอร์1แต้มตามหลังเชลซี2แต้มแต่ตอนนี้แมนยูแข่งน้อยกว่าทั้ง2ทีมเลยนะครับผมนะ เชลซีกับเลสเตอร์แพ้ให้นะครับทำให้ตอนนี้ ถ้าแมนยูชนะจะขึ้นที่3แล้วนะ เนาะ จากตอนแรกแบบหล่นไปที่เท่าไหร่14หล่นไป14นะครับผมนะตอนนี้ก็มาเร่งเครื่องช่วงท้ายนะครับตอนนี้ก็ถ้าชนะเกมนี้จะขึ้นที่3นะครับผมวันนี้ผมจะลงคลิปนี้คลิปหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่ผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะเป็นคลิปที่เลื่อนการลงมานานมากแล้วนะครับก็คือคลิป แมนยูจะลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้าจริงหรือไม่นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์นี่แหละเนาะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ลงด้วยนะ แต่ผมพยายามจะลงนะครับผมนะใช่แต่ว่าครับเรามาพูดถึงเกมนี้กันก่อนเราต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับคือ แมนยูตอนนี้ถ้าดูแมนยูเจอเซาอ่ะยังไงแมนยูก็ชนะคุณผู้ชม ผมคิดว่าแมนยูมีโอกาสชนะได้นะครับผมแทบจะไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องแบบมาบอกว่าแมนยูจะแบบไม่มีเซาท์แฮมป์ตันแบบตอนเนี้ยคือเวลาแมนยูแบบว่าเขาเรียกว่าดูขาดอะนะครับตั้งแต่ตอนเริ่มเนี่ย นักวิเคราะห์ทุกคนก็ต้องหาเหตุผลที่เซาท์แฮมป์ตันจะ แบบมีโอกาสแบบสะกิดแมนยูได้อะนะครับผมนะใช่เวลาทีมไหนที่แบบว่าดูขาดนะครับผมซึ่ง เหตุผลที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะมาแบบว่าอันนี้แมนยูได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของฟอร์มการเล่นหรือเรื่องของระบบแท็กติกอะไรไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่เขาเรียกว่าสถิติ นะครับผม ก็คือแบบต้องใช้ดวงเอาอะท่านผู้ชมเซาท์แฮมป์ตันอะถ้าอยากจะชนะจริงๆอะคือแบบว่า ถ้าพูดถึงแมนยูเนี่ย เกดีกว่าทุกอย่างครับผม แมนยูเนี่ยมีทั้งเกมรุกที่ดีเกมรับที่ดีนะครับผมบางคนคิดว่าแบบว่าแมนยูแบบเกมรุกดีเฉยๆอาจจะไม่ได้มองถึงเกมรับนะครับอาจจะแบบบอกว่าแบบนัดเจอบอร์นมัธก็อาจจะเกมรับไม่ดีแต่ผมคิดว่านัดที่แล้วก็ clean sheet นะครับผมคิดว่าแบบดีดีดีมาหมดอะนะผู้ชมนะกองกลางก็เล่นด้วยกันลงตัวกองหน้ามีเมสันกรีนวูดอะไรคือแบบตอนนี้แมนยูไร้เทียมทานละนะครับเนาะในตอนนี้นะพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ยคือถ้าแบบแมนยูตอนเนี้ยไปเจอลิเวอร์พูลก็แบบก็ชนะผมพูดเลยใช่อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้โม้นะคุณผู้ชมคือแบบ แบบนี้ <laughs> คือแมนยูก็ชนะคุณผู้ชมแต่ว่า ก็ต้องลุ้นนิดนึงแหละผมคิดว่าเพราะว่าอะไรครับ ผมคิดว่าคนที่ดูบอลมานานเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนผมนะครับผมนะว่าแบบว่า เชลซีเลสเตอร์มันแพ้อะมันแบบมันแปลกๆป่ะคือต้นฤดูกาลไม่ใช่ต้นฤดูกาลกลางๆฤดูกาลก่อนที่จะโดนเบรกด้วยโควิดอะคือแมนยูเนี่ย จะไล่เชลซีหลายรอบแล้วนะครับ ดีขึ้นไหมดีขึ้นเนาะคือแมนยูเนี่ยมีโอกาสจะไล่เชลซีขึ้นที่4หลายรอบหลายรอบมากแต่ก็ทำไม่ได้พอเชลซีแซะ <laughs> พอเชลซีแพ้แมนยูก็แพ้นะครับเชลซีเสมอแมนยูก็เสมอนะครับคือแบบว่าแมนยูแบบเล่นแบบกลัวๆกันอะเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยท้ายฤดูกาลอะ คือซึ่งมันแบบเป็นภาพจำนะครับทำให้คนที่ดูบอลมานานๆเนี่ยจะรู้ว่า แมนยูมีโอกาสที่จะไม่ชนะเหมือนกันนะเกมเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเฉยๆอะมันเป็นเขาเรียกว่า มันก็คือความรู้สึกอะคุณผู้ชมใช่คือแบบ ไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกมันแบบเป็นความรู้สึกที่ มันมีโอกาสเป็นความจริงเยอะอะคุณผู้ชมเหมือนแบบว่าที่เขาบอกอะเวลาแบบปลาเวลาตั้งชื่อปลาแล้วปลาจะตายอะคุณผู้ชมอันนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันก็เกิดจากเรื่องจริงนี่แหละนะครับผมนะมันจะบอกว่าเป็นแบบเป็นแบบเรื่องจริง 100% ไม่ได้อะแต่ มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วแบบว่ามันจนมันแบบจะกลายเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วอะคุณผู้ชม <laughs> ใช่นะครับเหมือนนี่เหมือนกันเวลาแบบว่าแบบเนี่ยคือแบบเวลาแบบใครแพ้ให้แบบเนี้ยเหมือนทีมเราจะต้องแพ้ตามอ่ะคุณผู้ชมมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันดีเกินไปอ่ะผมคิดว่าแบบมันอาจจะดีมันอาจจะแบบสวยหรูเกินไปอ่ะเหมือนเวลาแบบว่าวันนี้แบบอะไรอะไรก็ดีอ่ะรถไม่ติดสมมติไปทำงานนะโอ้ยรถไม่ติดเลยอะไรอ่ะแบบ วันนี้อาหารอร่อยวันนี้แบบไปทำงานทันเจ้านายชม แต่วันนี้แบบทำงานได้ดีได้โบนัสแบบเนี้ยแบบเหมือนจะดีได้ทั้งวันนะพี่ชมแต่ว่าเราต้องเริ่มระแวงแล้วเฮ้ยตอนเย็นมันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นป่าวะนะครับเหมือนอันนี้เหมือนกัน มันแบบมันระแวงคุณผู้ชมผมกลัวว่าจะไม่ชนะไงตอนเนี้ยนะครับคือแบบว่า คือแบบ มันเป็นความรู้สึกอะท่านผู้ชมใช่แต่ว่าเราต้องมั่นใจไว้ก่อนนะครับผมเป็นคนแบบนี้ตลอดแหละ ถึงจะ มีโอกาส 0% ที่แมนยูจะชนะแต่ยังไงผมต้องมั่นใจไว้ก่อนแหละ จะ ดีหรือไม่ดียังไงอะท่านผู้ชมคือแมนยูอะถ้าพูดถึง เขาเรียกว่าระบบพูดถึงเอามาเทียบกันอะยังไงแมนยูมีโอกาสชนะก็ 90% อะ แต่ว่า ก็นี่แหละอย่างที่ผมบอกไปความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันทำให้แบบแมนยูมีโอกาสที่จะ ไม่ชนะอยู่บ้าง นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือสถิติครับสถิติของแมนยูคือแมนยูเนี่ยเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย5เกมหลังสุด6เกมหลังสุดชนะไปแค่2นัด นะครับ6เกมหลังสุดชนะแค่2นัดเนาะแล้วก็เสมอไปอีก4ส่วนในบ้านตัวเองเนี่ยนะครับ6นัดนะแมนยูก็ชนะ2กันแหละแต่ว่า เสมออีก2แล้วก็แพ้อีก2นะครับผมต้นฤดูกาลก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา 1-1 พูดยากนะครับผมนะใช่อุ๊ยขอโทษ โอเคคือก็พูดยากแหละท่านผู้ชมว่าแบบใครจะชนะเนาะแต่ว่า ยังไงผมคิดว่าผมจะเชื่อมั่นในโซชานะครับผมนะแล้วก็ลูกทีมเนาะว่ายังไงเกมเนี้ยแมนยูต้องชนะให้ได้แหละนะครับผมนะเพราะว่าถ้าแมนยูไม่ชนะเนี่ยถ้าสมมติเสมออะ ถ้าแมนยูเสมอ ก็อยู่ที่5เหมือนเดิมนะ ไม่ใช่แบบว่าถ้าไม่ชนะแล้วเสมอก็ยังพอไปได้ไม่ เสมอก็อยู่ที่5เหมือนเดิม นะครับผมคิดว่า คือแบบต้องคว้าโอกาสนี้ให้ได้อะ คือแบบว่าผมแค่เสียวนิดหน่อยๆแต่พอแบบผมมันเป็นแค่ความรู้สึกผมคิดว่าถ้าเราดูตามแบบตามความเป็นจริงของฟุตบอลน่ะ <laughs> ถ้าเอาตามความเป็นจริงของฟุตบอลผมคิดว่าแมนยูชนะได้นะครับผมนะซึ่งอาจจะไม่ขาดมากก็ได้ผมคิดว่าให้สักแบบ 2-0 ไป <laughs> ผมไม่ได้แบบฟันธงแบบนี้นานแล้วนะแต่ผมก็จะไม่ฟันธงหรอกนะผมแค่บอกเฉยๆว่าแบบมันน่าจะชนะไม่ขาดแหละนะเกมเนี่ยผมคิดว่าเนาะ ตอนนี้ถ้าดูแต้มได้เสียเนี่ย แมนยูตามหลังเลสเตอร์อยู่แค่3ลูกเนาะใช่ ชนะสัก 4-0 ก็ดีเหมือนกันนะจะได้แต้มได้เสียแบบแซงเลสเตอร์ไปเลยนะครับผมนะเนาะ นะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับผมนะแมนซิตี้เนี่ยจะรู้ว่าจะได้อุทธรณ์โทษได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เนี่ยอันดับ5จะได้ไปแต่ผมบอกเลยว่ายังไงแมนยูเราก็ควรได้อันดับ3เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าแมนยูได้อันดับ3เนี่ยจะไปท้าชนกับลิเวอร์พูลแมนซิตี้เลยเนาะใช่ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงในคลิปที่แมนยูมีลุ้นได้แชมป์ฤดูกาลหน้าจริงไหมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยไปพูดเนาะอันนี้เกริ่นๆไว้ก่อนนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ มาอ่านบทวิเคราะห์หน่อยดีกว่านะครับผมนะคลิปนี้คือเรานอกเรื่องซะเยอะอะคือแบบผมไม่ได้คุยแท็กติกอะไรแทบจะไม่ได้คุยเรื่องแท็กติกไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยในคลิปนี้นะคุยแบบว่าเน้นความรู้สึกเอาไว้อะนะครับผมนะ ใช่โอเคเดี๋ยวเรามา อ่านข่าวดีกว่านะครับ อ่านข่าวเป็นมันเป็นบทวิเคราะห์อะนะครับผมนะเอาของใครดีมีเอาของไมเคิลโอเว่นแล้วกันนะครับผม <laughs> เริ่มไม่วิเคราะห์เองแล้วเริ่มไปเอาแบบบทวิเคราะห์คนอื่นมา ก็แป๊บนึงนะ ผมจะพูดอะไรวะ คือว่า อ่านบทวิเคราะห์เหอะ <laughs> จำไม่ได้อ่านบทวิเคราะห์ครับผมของไมเคิลโอเว่นเนาะก็ ไมเคิลโอเว่นนะครับผม อะไรวะเนี่ย ออกมากล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ชนะติดต่อกัน4นัดโดยมีผลต่างบวก3ประตูขึ้นไป ตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครไปแล้ว17เกมทุกรายการแต่ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้เพียงแค่คะแนนเดียวและเชลซีเพียงแค่2คะแนนนั้นเนื่องจาก2ทีมนี้พ่ายแพ้ไปในเกมล่าสุดซึ่งจากสถานการณ์นี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆในการลุ้นคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าขณะที่ทีมเยือนนี่เองกำลังทำผลงานดีมากๆในช่วงหลังเขาทำประตูให้กับทีมด้วยค่าเฉลี่ยถึง 44% ของจำนวนประตูที่ทีมทำได้ทั้งหมดและทุกคนในทีมหวังว่าเขาจะสานต่อฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไปจนจบซีซั่นแม้ทีมเยือนจะทำผลงานได้ดีแต่ผมมองไม่เห็นเลยว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีในเกมนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งผมคิดว่าเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายคว้าชัย ครับผม เนาะ ด้วยความที่แบบเป็นในบ้านแมนยูด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะว่าถึง การที่โควิดกลับมาเนี่ยเหมือนทีมเยือนจะได้เปรียบแต่ ไม่ใช่กับโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่กับโรงละครแห่งความฝันนะครับผมนะโอลด์แทรฟฟอร์ดมันมีจิตวิญญาณของแบบ รุ่นแรกๆอยู่อะแบบจอร์จเบสแดเนียลรอยเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันแบบเนี้ยมันมีแบบความแบบ เทพอะนะครับผมนะสำหรับโอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะเป็นสนามที่มีความจุเยอะที่สุดในอังกฤษนะครับผม แชมป์ยาสวยครับ <laughs> ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปแมนยูเจอทุยก่อนเกมแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมนะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะก็ฝากไปติดตาม IG นะครับฝากไปติดตามเพจช้างศึกใน IG แล้วก็ติดตามเพจ Nongleef กันด้วยนะครับใน Facebook เนาะตอนนี้ก็ขายนู่นนี่นั่นนะครับผมนะก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยเนาะฝากไปติดตามไปซื้อกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ